ไปนี่ก็ลูก
หลับสบายดีครับ <laughs> โอเคครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้ ต้อง อ่า ต้องกลับเข้าไปในเมืองแล้ว เพราะว่าขึ้นรถไฟเนาะ เวลาแม่งเร็วมากเลยวะ <laughs> อ่า คุณแม่มาเสิร์ฟกับข้าวแล้วเนาะ ก็เมื่อเช้าก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ ก็จะมีผัดผัก น่าจะผัดผักแล้วมั้ง ผัดผัก แล้วก็ไข่ลวกมั้งนะ มันก็เป็นเซตข้าวต้มปกติทั่วไปเนาะ เออ ตอนนี้ก็ ก็เพิ่งตื่นแหละเนาะ แม่ก็มาตามตั้งแต่แปดโมงครับ <laughs> เราก็ต้องตื่นมาใช้ชีวิตกันบ้างเนาะ ไม่ใช่ว่าจะนอน ไม่ใช่ว่าจะนอนกินบ้านกินเมืองนะ ไหนๆก็มาเที่ยวแล้ว ก็ต้องแหกตาตื่นมาบ้างนะ เฮ้ย นก <laughs> เฮ้ย นี่นกสีน้ำเงินสวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแต่ละมันออกนอกเรื่องแล้ว เออ นั่นแหละครับเนาะ ก็ เดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จก่อนเนาะ แล้วก็รออะไรเข้าที่ก่อนค่อยอัดใหม่ ทานข้าวก่อน
เป็นก้าวเช้าที่ปนไปด้วยความเศร้า ที่จะต้องกลับกรุงเทพในวันนี้ ก็แอบใจหายเหมือนกันนะ ที่เวลาแห่งความสุขมันเดินผ่านไปเร็วเหลือเกิน ยังไงก็ฝากที่พักแห่งนี้ด้วยครับ ทานริมผาโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ที่รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองยังไงอย่างนั้นเลย และในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินออกไปชมหมู่บ้านในยามเช้าอีกรอบนั้น โชคก็เหมือนได้ตกหล่นมาที่ผมอีกแล้ว คุณแม่ก็ได้ชวนผมและพาผมไปดูการเก็บใบเมี่ยงจากต้นสดๆจริงๆ ให้ดูว่าเป็นยังไง และได้ไปลองลิ้มรสใบเมี่ยงสดๆที่เด็ดจากต้นจริงๆเลย ไปรับชมพร้อมๆกันครับ
เนี่ยนะลูกต้นเมี่ยงนี่นะ
อ๋อ นี่ต้นเมี่ยงเหรอแม่
เราเนี่ยต้นเมี่ยงนี่นะลูกเนี่ยเนี่ยเราต้องเก็บ
อันนี้คือใบเมี่ยงเหรอแม่
เจ้าใบเมี่ยงใบเมี่ยงใบซาตีตีแม่เอาไปให้ลูก
ครับ
ส่งกินน่ะ คือเปิ่นเอาหนึ่งลีสองใบเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออแล้วเอาไปไปทำพอไปคั่วเปิ่นมาสอนนะลูกสอนให้ทำที่ว่าใบซานั่นนะ
อืม ครับ
แล้วเนี่ยเก็บที่นี่นะเป็นใบใช่ อันนี้ปุ่นเอาไปยำนะลูกนี่นะ
ครับ
เอาใบอ่อนๆมันไปยำ
ครับ
ยำเสร็จปลากระป๋อง
ยำใส่ปลากระป๋อง
เจ้า
<chuckles> ลำบ่ลำ
ลำอยู่ลูก ลูกค้าบางคนเปิ่นก็
<laughs>
สั่งให้ทำเนาะ
ครับ
บางคนเปิ่นเปิ่นบ่เคยกินเนี่ยก็ยำทำให้กิน
มันกินสดๆได้ไหมแม่
กินได้อะเนี่ยเปิ่นจะเอาไปไปทำซา ทำใบซา
ให้กินเคี้ยวได้ไหมแม่
ได้ก็ ลองเคี่ยว
มาเคี้ยวเลยหัก เหรอ
อร่อยนะ มันจะพาผาด <laughs> คนเคยกินก็ ต้องคนเคย
อืม
อืม
ขมๆนะแม่ผัดปาก
เออมันจะขมออกข
<chuckles>
มๆหน่อย
อืม
ถ้าเราไปยำมันมันมันจะบออก
อ
ขมเนาะลูกืเนาะที่มันไปปรุงเคียงอ่ะ
ม ครับ
มันมีเคียงหลายอย่าง เนี่ยมันกำในยาเนี่ย
อ่าขม
<laughs>
ขม
คนเคยกินก็จะออกขม เยอะแยะลูกมันมียาถ้าเป็น
มันช่วยอะไรไหมแม่ไอใบเมี่ยงเนี่ย
โอ้คือหลายอย่าง
หลายอย่าง
อืม
<chuckles>
แค่ลูก คือ ถ้าเราเจ็บหัว ปวดงอน
อืมกด
มันจะมีเป็นอมเนาะปุ่นเก็บเก็บเก็บไปนึ่งลูก
อืม ครับ
นึ่งแล้วเอามา มามัดมัดเราไปดอง
ครับ
แบบว่าเปรี้ยวๆอ่ะลูก ก็ฮักอาจิ้มเกลือ กิน มันจะหายไข้รับหายง่วงเนี่ย
อืมครับ
เนี่ยลูกมันกับนี้นะเนี่ย ถ้าตัวไปมัดแขวนเป็นมัดเป็นมัดเอาไปนึ่ง อืม
แล้วแล้วปกติแม่ทำอะไรกินบ้างครับเนี่ย
อืม คือส่วนมากเขาจะเอาไปแปลงลูกอมเนาะลูกเนาะ
แปรรูปแปรรูป
อืมแปลงลูกอมเอามาอมอย่างลูกอมทั่วไป
ครับ ครับ
เออแต่ก็ นอกจากนั้นก็เอามา มายำ
ครับ
เออยำที่แม่ว่านะ
ยำกินที่แม่ว่าอืมครับ
เจ้า แต่ก็มาจุบ จุบข้าวแป้งทอด
ครับ ชุบแป้งทอด
เจ้า จุบข้าวแป้งทอด
<chuckles> ใบสดๆแล้วก็ชุบแป้งทอดอะนะแม่แล้วเอามากินเล่นอะนะโอ
เจ้า เอามากินเล่น
้
กลับเอาไปมักหมูอะลูกเอาหมูมักมักมักแล้วเขาก็เอาเขาใส่นี่เป็นห้องนอน
ครับ
นอนเมี่ยง แล้วเอาไป
<chuckles>
ไปจุบข้าวแป้งทอดหันกำน้ำมันข้าวเสียบ
ครับ อื
เนี่ย
ม
ขาย
ขาย
ถ้ามีงานอย่างคนก็เอาไปขายกันเนี่ย
อืมครับ
มัน
อ๋อถึงได้ชื่อว่าชุมชนบ้านป่าเมี่ยงใช่ไหมแม่
เจ้าชุมชนบ้านป่าเมี่ยงมันก็มี
มีแต่ป่าเมี่ยงเนาะ
อ่ามีกับป่าเมี่ยง เนี่ยมันก็ คืออย่างบ้านบ้านป่าเมี่ยงนี่มันมีตีเอียวเนี่ยนักลูกเนาะ
ครับ
แต่เปิ่นมานอนหลายคืนเนี่ยก็จังบอกให้เปิ่นว่า มันมีตีเอวนะ คือเอววันเดียว มาถึงวัน มันก็หลอกก็เนี่ย
ครับ แม่แม่
อืม
จ้ะ จ้ะ ใช่อยู่จ้ะ
เอวกำเดียวกะ อันนี้ละ เยอะมันไม่เนี่ยแต่เยอะนะเฮา ยังเก็บยังเก็บยัง คนอย่างบ้านเฮานี่เป็นกากินข้าวง่ายกับไปเก็บกันที่แอนนะลูก
ครับ ครับ
ประมาณนึงแฝงเป็นมัดมัดละสิบบาทสิบบาท
ครับ
ขาย
<laughs>
<laughs>
มัดละสิบบาท มัดละสิบบาท
เจ้ามัดละสิบบาทลูก
ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่ยังไม่สลายหายไปตรงตามชื่อหมู่บ้านป่าเมี่ยง เพราะผืนดินและผืนป่าของขุนเขาหน้าแห่งนี้จะเอื้อต่อการปลูกเพาะพันธุ์ต้นเมี่ยงนั่นเอง และก็ขอขอบคุณคุณแม่แหวนมากๆครับ ยังไงก็ฝากกันด้วย ถ้าใครจะไปพักอย่าลืมนึกถึงทานริมผาโฮมสเตย์เป็นที่แห่งแรกนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ออกไปเดินชมหมู่บ้านในยามเช้าอีกรอบ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน และร่างกายของผมก็ต้องการคาเฟอีนครับ ผมก็เลยเดินมาที่ร้านป่าเมี่ยงกาแฟเพื่อมาดื่มชาเขียวในยามเช้า และเจ้าของร้านที่นี่ใจดีมากๆครับ ต่อให้คุณไม่ซื้อน้ำชง คุณก็สามารถเดินไปชั้นบนเพื่อไปชมวิวของหมู่บ้านได้ ซึ่งมันทำให้ผมปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก น้อยร้านค้านักที่จะมี mindset แบบนี้
ก็ ต้องกลับแล้วนะครับ มันเป็นฟีลลิ่งที่ บอกไม่ถูกแล้วเนาะ มันหลังจากที่ได้พบเจอผู้คนดีๆครับ มัน <sighs> พูดไม่ออก นั่นแหละ ไว้เดี๋ยวมาใหม่แน่นอนนะครับ ยังไงมาใหม่แน่นอนเนาะ เพราะว่า มันดีมากจริงๆเนาะ มัน อะไรทุกๆอย่างมัน มันดีมากจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศนะครับ เรื่องของผู้คน เรื่องของความสะดวกอะไรแบบเนี้ย มันมีครบทุกอย่างเนาะ Wi-Fi ก็มี เน็ตก็มี อาหารก็มี กาแฟก็มี ผู้คนก็ใจดีนะครับ มัน มันก็เลยไม่มีข้อกังขาใดๆเนาะ เออ <sighs> ไป เก็บของ กลับกรุงเทพอีกแล้ว เอ๊ะ แต่ก่อนกลับกรุงเทพเราต้องไปอุทยานแจ้ซ้อนนี่หว่า <laughs> เออ ไปแวะเล่นสักแป๊บหนึ่งเนาะ <sighs>
และแล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมต้องบอกลากับคุณแม่แหวนเจ้าของที่พักแล้วครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนต่อนั่นเอง แล้วเราไว้พบกันใหม่นะ บ้านป่าเหมี้ยง
ก็หลังจากที่เราขับลงเขาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปต้มไข่นะ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้เที่ยงแล้ว จาก สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ แล้วอะ เออ พอดีอะ กินไข่นะครับ กินไข่ลวกจาก กินไข่ออนเซ็นอะนะ เออ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแร่กันไปแช่ออนเซ็นอะไรเงี้ย เออ แล้วก็อาจจะไปดูน้ำตกด้วยเนาะ อืม แต่สิ่งแรกที่ผมมาถึงนี่นะ ผมได้กลิ่นก่อนเลยนะ <laughs> มันเป็นกลิ่นกำมะถันเนาะ คือแบบกลิ่นพวก เอ่อ น้ำแร่นั่นแหละ กลิ่นบ่อน้ำพุร้อนนั่นแหละเนาะ เออ ไปเดี๋ยวผมเก็บของก่อนเนาะ จะได้ไปเล่นกันต่อนะครับ ก่อนจะกลับกรุงเทพก็ถึงร้านน้ำพุร้อนแล้วนะครับ แต่ว่าต้องไปไหนต่อดี <laughs> ต้องไปซื้อไข่ เออ ไป
ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลักๆอยู่ สาม อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง การต้มไข่ที่บ่อน้ำพุร้อน สอง แช่บ่อน้ำร้อนส่วนตัวแบบออนเซ็น สาม ไปดูน้ำตกแจ้ซ้อนที่มีหลายชั้นนั่นเองครับ แต่อย่างที่เราจะทำอย่างแรกนั่นก็คือการไปต้มไข่นั่นเองครับ ที่นี่ก็จะมีสหกรณ์ของทางอุทยานโดยเฉพาะ ไม่ต้องเตรียมไข่ไปเองให้ยุ่งยาก แต่ที่จะต้องเตรียมมาก็คือพริกไทยและซอสแม็กกี้นั่นเองครับ ทางอุทยานเขาจะไม่ได้ให้เรามาใช้ฟรีนะครับ
ครับผมก็ได้ไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำไข่ออนเซ็นกินกันโอเคครับ เจ้าไข่สามใบของเราก็ได้ลงน้ำพุร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องรออีก สิบห้า นาทีนะครับ ถึงจะได้กินเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ผมไปอ่านเจอมานะครับว่าเราอย่าไปกินไข่ที่มันแช่น้ำพุร้อนธรรมชาติเนาะ มันมีกำมะถันอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ แล้วก็เราอ่านๆมาแล้วก็ ก็กลัวเหมือนกันเนาะ มันก็ทำคอนเทนต์เฉยๆแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้กินหรอกเนาะ เออ อย่าไปกินนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครมาบ้านป่าเหมี้ยงแล้ว อย่าลืมแวะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ เพื่อมาต้มไข่แล้วก็ไปดูน้ำตกแจ้ซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวผมซัดอีกสองไม้ที่เหลือก่อนนะ
หลังจากนั้นผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปต่ออีก สามร้อย เมตร เพื่อที่จะเดินไปชมน้ำตกแจ้ซ้อนต่อนั่นเอง
โอเคครับ ก็เริ่มเดินเท้าครับผม เห็นเมื่อกี้อ่านป้ายมานะครับ เหมือนจะมีหลายชั้นเนาะ เออ นั่นแหละ ค่อยๆเดินกันไปเนาะ เกือบกิโลนะ <laughs> ไป โอ้ โคตรเย็นเลยเว้ย
น้ำตกแจ้ซ้อนนั้น ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนของอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ที่เป็นบริเวณของภูเขาสูงสลับซับซ้อนกันไป น้ำตกแจ้ซ้อนนั้นจะมีน้ำไหลที่ทั้งใสและสะอาดกันตลอดทั้งปีเลยด้วย โดยจะมีแอ่งน้ำรองรับไหลตกลงมาเป็นชั้นๆอย่างสวยงาม ซึ่งจะมีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นก็จะมีความสวยงามต่างกันไป ส่วนชั้นที่เจ็ดนั้นก็จะเป็นแค่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ ซึ่งจะต้องเดินเป็นกิโลจากทางเข้าน้ำตกแจ้ซ้อนนั่นเอง
อะไรวะนั่น เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย มัน วังเวงมาก <laughs> ไม่มีใครเลยนะครับ มีแค่ผมแล้วตอนเนี้ย แล้วดูทาง โอ้ย
และในระหว่างทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ผมเลยจึงตัดสินใจเดินกลับเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เพราะในวันที่ผมมานั้น นักท่องเที่ยวถือว่ามาน้อยมากๆ ถ้าใครจะมาเดิน อย่าลืมชวนเพื่อนหรือคู่รักมาเดินด้วยกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยดีที่สุดครับ
ตอนแรกว่าจะขึ้นไปถึงยอดนะครับ แต่ว่า ไม่มีคนเลยนะครับ ก็เลยขากลับก็เลยกลับมาเนี่ย ดูครับขนาดขากลับยังไม่มีคนเลย นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ เหมือนว่าจะเลย อ่า ชั้นที่หกมาแล้ว แต่ไม่เห็นป้ายนะ เพราะว่าชั้นต่อไปมันเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำไม่เฉยเนาะ มันเกือบหนึ่งกิโลอะครับ ซึ่งมันไกลมากเนาะ กลับดีกว่า
จากนั้นผมก็ต้องโบกมือลาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเพื่อขับไปต่อที่ผาหอบนั่นเอง เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกจุดสิบห้า นะครับผม ตอนนี้ถึงผาหอบไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คำถามมากมายอยู่ในใจนะครับว่าจะไปทางไหนดีนะครับ นี่หนึ่งทาง นู่นอีกหนึ่งทางนะครับ กับตรงกลางนะครับ ใช้เวลา สิบ วินะครับ ในการกลิ้งลงไปนะครับ เออ นั่นแหละ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายก็ได้ ไป โอ้ เอาอีกแล้วกู แม่งซ้ายดียังไงวะเนี่ย <laughs> ซ้ายดี ซ้าย ซ้ายดีนะครับ ดีที่ไม่กลิ้งลงมานะครับ โอ้ย
ก็ถ้าใครจะมาที่ผาหอบนั้น อย่าลืมพกสเปรย์ไว้กันยุงกันแมลงกันด้วยนะครับ โชคดีอีกแล้วที่ผมพกมาตั้งแต่จัดของใส่กระเป๋าแล้ว ไม่งั้นนะ แต่เป็นอาหารให้ยุงหลายตัวแน่ๆ เพราะว่าเราต้องลงเขาไปอีก สามร้อย เมตร เพื่อที่จะไปถึงบริเวณที่เล่นน้ำของผาหอบนั่นเอง
ใครบอกว่าซ้ายแม่งดี แม่งชันชิบหาย ผมอยากจะบอกกับผู้ชมนะครับว่า พยายามอย่ามาซ้ายได้ก็ดีนะฮะ <laughs> โอ้ย ผมบอกให้คุณรู้อย่างหนึ่งนะครับว่า ผาหอบ ดีสุดอย่าลงมาทางซ้ายนะครับ กูจะกลับขึ้นไปทางขวาแล้ว แม่ง หอบจริงๆว่ะ สวัสดีครับแม่ ไม่มีใครมาเลยเหรอ
อ๋อขึ้นกันไปแล้ววะเนี่ยเนาะ
<laughs>
หลายกลุ่มอยู่กลุ่มนั่นเก้ากลุ่มนั่นหก
ครับ
แล้วก็ตะกี้แหมนี่ละออนแหมสอง
อืม
ละออนน้อย
ช่างน่าเสียดายที่ผมมาไม่ทันเวลา เพราะตอนที่ผมมานั้นก็เกือบจะห้าโมงแล้ว ในกว่าเราจะขับกลับไปยังตัวเมืองอีก ผมก็เลยต้องเผื่อเวลาการขับรถ และทริปนี้นั้นผมก็กะเวลาผิดพลาดนิดนึงครับ ไม่งั้นนะคงได้ให้ผมเล่นน้ำ เข้าถ้ำ และพายเรือคายักแล้ว ที่นี่ก็จะมีคุณป้าและคุณลุงคอยดูแลอยู่ และถ้าต้องการที่จะพายเรือคายัก ก็แค่ห้าสิบบาทเอง เสื้อชูชีพฟรี หยิบได้เลยครับ ผาหอบนั้นก็เป็นอันซีนอีกที่ของลำปาง ที่ผู้คนยังไม่ค่อยรู้จักนัก ทางที่เข้ามานั้นก็จะเป็นลูกรัง แต่เป็นทางลูกรังเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตร โดยรวมแล้วก็ถือว่าเดินทางมาง่ายมากๆครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนมาถึงไม่เกิน สี่โมงเย็น เพื่อที่จะได้เล่นน้ำและพายเรือคายักได้อย่างเต็มที่กันนะครับ
กลับแล้วนะครับ
หลังจากนั้นผมก็เดินทางกลับตัวเมือง เพื่อไปคืนรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านเช่ารถ และเดินไปยังสถานีรถไฟอีกหนึ่งกิโลเมตร และระหว่างทางนั้นผมก็มีเรื่องมาบ่นให้ฟังอีกครับ
ต้องกลับกรุงเทพแล้วครับทุกคน ไม่อยากกลับเลย I don't wanna go back but I have to go back.
และระหว่างรอรอบรถไฟมานั้น ท้องผมก็เริ่มหิว ผมก็เลยแวะที่ตลาดนัดรถไฟที่อยู่ข้างสถานีรถไฟ เพื่อหาข้าวมาทานกิน และหาของกินเล่นในระหว่างขณะนั่งรถไฟจนไปถึงกรุงเทพนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังสงสัยเรื่องค่าใช้จ่ายตลอดทั้งทริป สามวันสองคืนนี้ ผมรวบรวมมาให้แล้วครับ ใครที่สงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับ